องเพิ่นว่าแล้ว
สบายดีป่ะลูกสบายกับป้าลูก
เออ
เออสบายดีนั่นแหละ
สบายดีพี่น้อง <laughs> บอกลานพี่น้อง
มามากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
ปิ้งหมู
กะเอื้อยแล้วกะเอื้อยคือกันนะคะพี่น้องเอ้ยเอื้อยในบ้านนี่
อันนี้ก็พี่น้องเพิ่นมากินข้าวน้ำพี่น้อง
เออ
มาเยี่ยม
มาเยี่ยมมายามแม่จีดพี่น้องก็เอิ้นกินข้าวกินน้ำกันเลย
แม่จีดเพิ่น ปิ้งหมู ตำบักหุ่ง
ใช่บ่ได้ดอกพัดลมก็จะให้เจ้าเย็น
เออ กินไหมล่ะ
ต้องรับใจมันมันจะเย็นเจาะพวกมันเย็นเนาะ
กิน กินข้าว อ้าวบ่กิน
กินไหมข้าวบอลเป็นยังไงแหละ
จักเป็นหยังบ่เข้าใจ
บ่อยากบ่ บ่อยากได้อุ่น
คือคนที่ก็เปียกมาเท่านี้
เออเพิ่นอิ่มข้าวเปียก
เออบ่ยากอ่ะ
ก็ดาวนี่
เออ
สามโมง
เราบ่ยาก
เพิ่นอิ่มข้าวเปียก
มันอยากแล้วออกลูก
อ่าตำหุ่งกินบ่
จำเรื่องบ่อายกับบ่ยากบ่
ตำหุ่งบ่กินเนาะ
สบายดีพี่น้องกินแล้วออกลูกเลย
เพิ่นกินข้าวเปียกแล้วพี่น้องเพิ่น
เขาคือเดี๋ยวเขาอันนี้นะตุ้ยชอบ
ติดกันขนาดเลยเข่ากันอำลำ
เอาข้าวตักให้จังหน่อย
ตึ้งตึ้ง
มันแบ่งปันหานะแบ่งนะ เขาแอะนะ
บ่วนน้ำไผ่ฮะอยากบ่อยากเขาก็บ่สนบ่ฮู้อีก ถ้าแบบมาแล้วท่านเห็นหมูกินแล้วได้กินละหมูอ้าวคำมัน บ่ได้ว่าอันนั้นอันบ่ได้ว่าอันนี้
ไปยิ่ง
อืมมีแต่แบบนั้น
พาว่าแกงกระแสเออ เอาเสียมาแกงขโมยเบิ่งเลย
พัก มาเป็นต้นพักอยู่จ้ะ
อืม
สดข้าวเปียก
คือบอกอยู่
สดข้าวเปียกแต่แววเออสดอันนี่ไม่ไหวเดี๋ยวนี้
เออต้มข้าวเปียกมื้อคืนคือบ่มา
พอไม่แห้ง โอ้ยคู่มือครับมือทำบ่ได้น้ำ
เต็มหม้อหนึ่ง
เด็กบ่อยน้อยมือ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
อืม
กินกินอยากกินจ้ะ
สิบโมง
ข้าวนี่คือจุบโต๊ะเลยเนาะอีนะคะ
อืม
เฮ้ยมันสด
มีแต่นม
ไปกินนม
อืม ยังมีแต่นมปะ
สองคืนเลยสองสามคืนแล้วนอนนำนางแต๋วเพิ่น
ไปแบบกวนดินซอยเมะค่ะ
อืม
เมะแตวค่ะ
เบิ่งคนคนเดียวเขาเบิ่งเนาะ
อืม
ทำมือเรากินกับมาเอาเนี่ยลาย
ไหน
อ๋ออืมพูน ทำบอกคือข้างเขาคุดเอาเบี้ยมันมาพูด
ถ้าถ้าพูดเอาเบี้ยมาพูดมาเลย
อืมนั่นแหละเองก็มันซุ่มเลยในซานค่ะคือสีอันนั้นอยู่
ไปรถไอ้สารเจ้า
ในพอได้
บอกแม่เฮามาพูด พอได้กิน
มาที่เราต้มข้าวเปียกให้เพิ่นกินเด้อพี่น้อง
ว่าพื้นว่าเลยค่ะคือว่าหน้าหน้าตาเราก็สดใสเนาะว่าปูปูมาบริษัทอืมมาบริษัทแบบนี้อีก
นี่ เจ็บมันง่าเราบอกหู ง่าบวมเจ็บง่าบวมอ้าว
บ้านนี้เราสดใสเอ้ยบ้าน
อ้าวเฮาบ่สบายมันก็ตก ไปนั้นน่ะ
จักอูบ่ มาอู ข้างหลังบ่อู เออ เอามาเราน้องๆเอามา
อ๋อจักแล้วกันบ่นะบ่ครับเออ
เฮ็ดน้ำยังบ่ดีเหรอครับเป็นแค่
แบงค์แบงค์ลูกเอาต้นนมให้น้องเนี่ยหาไว้มันอยู่บ่ถึงค่ะเบิ่งมันคั่วจะหน้ามุบลงหาดิ
พูดเนี่ยเขาเอิ้นพูดวาน
อ่ะจะได้ให้ไปกินเดี๋ยวไปให้ นางเลาะอ่ะเนี่ย
ตื่นมาแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยว
อืมข้าวนี่
ลูกอิง
อืม อืม หมูจะบอกกินข้าวนี่มาส่ง
ไปห้อนเนี่ยไปอาบน้ำเนี่ยพูดอะไรตามมาคอ
อืมเนอะหัวหน้าพาตูนนี่
ว่าเหรอ
อืม
คนหนึ่งห้าคนหนึ่งโอ้
ทวงกันก็คือเดียว ข้าสะพานหัวมึงแล้วมันให้มาเห็นยัง ไม่ได้ลืมแต่อยู่อีกทวงกับตัวเบิ่งก่อน บ่บ่เห็นกูมึงสิพามันกินแล้วกินมันโลดร้อนนั่นน่ะ
อืม
นะ ไม่ลืมมันดอกเพิ่นด่ามันด่าหัวเพิ่นบอกห้ามึงว่ะมีสมอยอยู่
ว่าได้กันไหน
อืม เพราะว่าหลายคนคือเฮาบ่เฮ็ด มาตีทวง
หลังไม่เบา
อืม
ตอนอีกคนมาอุ้มยังเห็นหลุดมือ มันอุ้มมือมืออุ้มขึ้นมาวิ่งเต็มปาก
มันอุ้มเลยจ้ะมันเฮ็ดลูก
มามันพามักใหญ่
คนตัวโลด
ไป
ทวงน้อย
พูดไป
อุ้มทวงมาแล้ว มันเฮ็ดลูกเอาหน้าคว่ำลงเนาะ
เองใส่ปาก เออเอออ้วนเลย
ซื้อมาแล้วคนมังกร
โอ้ยเนาะ
อ๋อซื้อมาให้ ตัว
บ่เหลือบ่คืน
มันมาขึ้นมา
มาป้อนคอยนะ
เออ
ต้มข้าวเปียกข้าวโลนึงอยู่เลย
โอ้ยปวดควาย
ขึ้นแบงค์
ที่กินบ้าง
แบ่งไว้ให้มันแม่นี่ก็ดี
แบ่งมาเอง
แบ่งมา
เป็นหมดอยู่ทั้งคือ
ง่ายออก
คือคำจัดนั่น
แล้ว
คำจานยิ้มสีน้อย
ผมก็ให้
ทานมันกินเปียกกันแล้ว
บอกว่ามันยังไม่อยากกินข้าว แบ่งไว้ให้มัน
อืมเดี๋ยวอยู่แล้ว
ตัวลงหน้าบ่ซื้อหรอก
บ่เฮ็ดหยอกมันบ่หยอกมันปะสิปะตัวอยู่นี่ไม่สิว่าอะไร
อยู่ได้มันมันอยากเมื่อนะ
บ่อืม
มันบ่ได้เมื่อได้
มันจะอยู่กับแม่ของเรา
อืม
แม่คนเมื่อเขาไปเมื่อเขาจะอยู่กับเจ้าบ่
ยายอีกหน่อยมันจะควมยันบ่ได้อยู่รอกอำเภอนี่มันอยู่แต่ทีละ
อืม
อืม
มันมีบ่อนไปบ่อนเลาะเด้
เออพี่ก็ไม่จ้าจะน้อง
นั่นนะ
หมู่หลาย
ค่อยก็ ขี้คร้านครัวแล้วสมมุติเขาบ่เปิดน้ำไป บายลงเทแล้วบัดบ่เพิ่นสิอันนั้น
อืมสมมุตินะ
เออ
พอลอยน้ำไปเป็นจ้ะ
อืมหากว่าเป็นเฮาเป็น
อืมอันนี้ก็โอ๊ยเป็นเป็นแบบอยู่แล้วนี่แหละเป็น
อืมแบบ
ซ้ำยังแย่งค่ะ
น้ำ ตีนวิดินแล้วก็เห็นละลายเนาะ
อืมทำลงเซกะคือเดียวแล้วนี่เลย
เออให้บ่ให้ลง
ยากค่ะ
มันกระชะของเขาแล้วนะแม่มา
อืมสาวค่ะ
ลูกหลานบ่เข้าใจหรอกว่าเฮา หายย้อนย่านเขาเป็นนั่นเป็นนี่
เออ แต่ห้ายังบอกกล้าลงละเซขมือเลย
เออยานแล้ว
อืม ไม่คือบ้านนะ
มันจะไพ่ไม่เฮือนมันเฮาเฮาผ่านเฮายานเลย
มา
เฮาผ่านมันจะไพ่นะขึ้นมา หมูผ่าไปเรียก ตื่นก็เสียว
อืม
เฮาไปกาลงเลย ก่อนไพ่สิไหม้เฮือนเฮาค่ะเฮาซักเครื่องอยู่
อืม
ไม่มีพวกไม้จะกกนะเจได้งูมันโยนลูกกระซ้ำเฮา
อืมเป็นนั่นก่อนนะเนาะ
อ่าเป็นนั้นก่อนแหละงูมันพาดกระซ้ำเฮาจนเหลือมันจะขึ้นมาเครื่อง
ในนี่บ่ซักก็เป็นในนี่เลยเออ
ช่างมันเซ่ถูกอืม
ลงเซ่พวกอืมแต่เราซักในนี่เลย
ถ้ามีกงไม้กงโต๊ะอย่างมันโยนลงมาเนาะโอน
อืม
แปลกอยู่แปลกมาแปลกมาแปลกมาแล้วมันภายในเมือง อะไรนะ
หยอกก็หยอกโพดเนาะบ่แม่นดอกหยอกอะนะ
มันเสื้อแล้วตัวนี้อืม มันเสื้อตัวนี้
มีแค่นะ
มีอยู่ฮะ
มันเย็น
ของเปล่าเห็น
อืมก็ให้เลย
อยู่ครับเขาเป็น เมียพนานะ
อืม
มีกันสู้กันค่ะ
อืม
เอาขึ้นมาส่งกันไปแล้วไปน้ำละ โอ้พาเลาะน้ำ เลาะน้ำหา น้ำหาแล้วก็พ่อบุตรก่อนพ่อบุตรแล้วช่วยกันได้กับกันสู้มาค่ะ มันกันสู้วางหนึ่ง ก็พาไปว่ะ เดี๋ยวเอ็มซีน่ะเมียเจ้าเหรอ ไปแล้วก็เจ้ากันละเห็นกับเจ้าค่ะกับเจ้าเราบ่เห็นกัน ไปฮอตบอลกันอยู่พอบุตรว่ายุดเมียเจ้าอยู่ในนี่แหละวะเขาสะกดมนต์ไว้พอบุตรมันเบา
อืม
แล้วเรามือเราป้ายมีหลักการละล้มบลั่วลงแล้วก็ผัวก็อุ้มเอา
บ้านนั้นตัว
กินข้าวดีกว่า ตำหุ่งแล้วไหม
ก็จะ เสียงซื้อมาเลย
เอาว่าจะให้โตไปซื้อน้ำก้อน กินน้ำเย็น
นี่นะตามหุ่น
เอ้าไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ สบายดีพี่น้องบาย กดนะแบงกดนะแบงหรอไหม
เอาบ่กระเทียม
ได้ยกอ่ะแล้วมันเย็น
ฮะ